กะกูเอิบนะมึงมีปัญหายังเดี๋ยวนี้
สบายดีโมโคมื้อนี้มากินอีกแล้ว กับตำบักหุ่งเนาะใส่ไข่แดง ใส่กุ้งนำไว้แล้วว่าจะคายอยู่นอกแล้วพ้นคึมผ้าคึมพ้นคือพ้นสิตกเลยก็เลยสละเข้ามาใน มาข้าวเหนียวอ่ะบ่มีอ่ะมานำกันเลยโมโคหาก็ขึ้นมาแต่เฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวตลอด
อ้าวคนมีเวียกมีงานเนาะ
นอนกอดก็เฮาอยู่ว่าเฮ็ดเวโอ้ย
อ้าวก็เวียกอันนั้นก็ได้เวียกกอดหัวเข่า
อืม
Nope. คิดอยากตำบักหุ่งลายมือแล้วเลยมือนี้มันพอดีแวผ่านเห็นกลุ่มมะฮุงเข้าแคมทาง บิดมาสั้นลูกหนึ่งให้เมียมาตำ
พักโซนผู้เจ้าเองไม่ต้องซื้อ
ไงพอขายได้หนองผักนี่
อืมอันนี้ก็ปลูกเอง
ผักอ่ะ
ปะคุยพา
โอ้ยคนบางไงบักเตเว่าค่อยๆนี่ไผสิได้ยินหัวจัง
ผักโหระพา
อืม
บ้านเฮาเอิ้นผักหยังวะ
ผักโหระพาผักหยังซะ
อืม
ผักอีหื้น
ผักนี้ไม่ค่อยมีตังค์
กลับบันยังเป็นยังไงเนาะโควิดโควิดนะเมื่อตัวหนึ่งเราตัวหนึ่งที่ได้กลับอยู่บ้าบานนี่หน่อยตัวหนึ่งเพียงอินเดียหน่อยตัวหนึ่งแอฟริกาเอ้าเดี๋ยวเราอยู่ไปเลยแล้วมาหัวบางครั้งนะ สำหรับคอมเมนต์เด้อหมู่ ใครคอมเมนต์ก็ขอมอบขอบใจเลย ถ้ามีเวลาก็สิเข้าไปอ่านเนาะไปอ่านไปตอบนะมัน คือว่าเนี่ยมันมีเวียกในผู้ค้าก็ได้ ใส่ให้เมียเมียก็ไปปลูกผัก ปลูกผักปลูกมะเขือหมู่ พอได้ขายเติมกัน โอ้มะเขืออยู่พี่ โลเท่าไหร่
โย ยามแลงก็โลสองร้อยเลย
เป็นเงินบานเท่านั้น
หกสิบ
โลสิบพันเนาะ ขัดมันปลูกดีมันปลูกได้เก็บ สองสามหอบเนาะมันเป็นโลก มันเป็นแนวนะจัก ก็พอได้ เติมน้ำเติมตอนกันไปนะหมูเอ้ย ผักกาโล สามสิบบาท ผักกาดดอกกาขาว
อืมมามัน
อืม
คำบังเผย
หรือว่าพังเพยเป็นน้ำสันดาน
บอกเอ้ยตัดออกจ้ะ
แล้วแต่ลมได้สั่งกระเตากัน กันเฮิร์ตก็ กูบ่ตัดมันกูไปกินเบียร์ <laughs> ว่าเอาแล้วแล้วซ้ำเมียให้ เอ้ยเอ้ย
เฮิร์ตไลน์บดีนะ
ดีดอกก่อยเฮิร์ตดุๆมาก็อยู่บ้านคือไปกินเบียร์ของมือนะ กันเพชรตั้งแสบ ตำหุ่งนะมึงคู กระบอกเพชรกระบอกแสบ
อืม ตอนเอาไปตั้งกองอยู่เนาะ
อืม
วันลงไม่ ไม่อาหามา และ
แดดออก เทวดาเมาเรานะ
ตาม ลืม
ไปแล้วสมองมัน เมียน้อยกูแต่ละคนนะคือจือได้จือดีถ้าอีเวน
บ่หาคือ
เป็นเดือนเป็นปีก็ยังเจอ
มันจำ
อีตลอด
มันจื้อบ่เคยลืม เรื่องแบบนี้
กับเรื่องรักเงินกันเจอดีแท้
เพิ่นเพิ่นรักเพิ่นรักเรื่องเงินแม่ไว้อยู่เตอชนะ มันน่ะ <coughs> อย่าเยือนปัด อย่าปัดเถิน <laughs> เพิ่นถือชนะเห็นเงินแต่ผู้เจ้าเป็นคนถือเองอีก จมพอดีบาปบ่แพ้บุญ
ขอลอง เวลาจะบอกยังว่าให้จบกันยังหัว เขาบอกเข้าใจมึงอีภาค
เดี๋ยวโห
ฮ่า
คนบาป เซิ่งเงินเบเซิ่งเงินเมเซิ่งบ่สุด
เดี๋ยวมันก็ไม่
มาปื้อเธอเมเบิ่งอีก อืมเขาเอิ้นว่าคนโง่
มันลายบอลเชิงเนาะบางทีมันก็ลืมไป
คนบาปนะ ผู้เจ้าเป็นคนเซิ่งผู้เจ้าเป็นคนลืม
บอกลายคลิปแล้ว
<laughs> ก็กูเอิบนะ มึงมีปัญหาอย่างเดียวนี่ กูแล้ว
บอกลายคลิปแล้วว่าเอื้อมมันจะพาเอื้อมกินแล้วจังไง
กูมันเอิบเอาเองเออ ว่าย
มันจะไตวาย
บอกเอตัดอ่ะ <laughs> สั่งตัด
ต้องตัดให้มันอายโลด
คือบอกไปยังกูไม่มีความอายอยู่นากูนี่ไม่มีนะ มึงซองห้ายัง
สองหาทีหลัก
สอนนะก็เบิ่นมีที่รักเรากินจักน้อยแหละใคร
เอ็ม สองหน่วย
คนละหาหน่วย มึงจะมาแย่งกู ซองขีนี่ใครมีสิบหน่วย ยังเลื่อนหน่วยเดียวของเจ้า
เฮ้ยว่าเวลากินไข่หำคอยนี่เอา
บอใครทำเข็ม ไข่แดงเข็มมันยังออกหวานหวาน หวานหวานนึบนึบ ไข่ห้ามผัด
เคี่ยวกินนะอิ่มแล้วนี่ จะปิดคลิป
เอ้า ปิดหน่อย
เอาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างไร
ไข่ห้ามเข็ม เลยเอาไปไปหนึ่งอุ้ยเข็มจนติดลิ้น
อืมสำหรับใครที่กินน้ำเนาะเบิ่งน้ำขอโทษขออภัยลายอีนมันบ่มีมารยาท อีนมันบ่มีมารยาท
โอ้ย นักมือ
พอกันในมุมมืดว่าชัดเจน
<laughs>
เอาเนาะโมโคใครมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เก่าอะไรบ่มีหยังไรดอก เรื่องคลิปตลกตลกกับ เบิ่งสถานการณ์โควิดก่อนครับได้เมื่อบ้านก็สิไปสิไปเฮ็ดเนาะอันนี้ก็เฮ็ดแบบนี้ก่อนมาลอกกองแกงมางึงมาก เอ้าขอขอมกขอบใจหลายๆที่เข้าเบิ่งครับ
ปัญญาอ่อน มึงนะ
ฮ่านี่เตะปากซะบ่เอ้าขอขอมกขอบใจโมโค see you again
อย่าพาไป เขาไปใส่ <laughs> ว่าชื่อๆไปโลด
โอ้ยไม่ได้มือแล้วบายบาย
<laughs>